รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับมาดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์กันหน่อยครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์วันนี้เคลื่อนไหวในช่วงแคบแต่เปิดมาก็ยืนอยู่ในแดนบวกนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ลงไปต่ำสุดในช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุดขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุดนะครับส่วนล่าสุดในขณะนี้ยังยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นมาเล็กน้อยดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุด หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดดัชนีบวก หก จุดมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทโดยมี เอ โอ ที ทอท.จำกัดมหาชน สองร้อยแปดสิบสอง บาทปรับตัวลดลงมา สิบเอ็ด บาทอันดับที่สอง Advanced Info Service สองร้อยสี่สิบ บาทบวก ห้า บาทอันดับที่สาม True Corporation สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์บวก สิบ สตางค์อันดับที่สี่ K-Bank สองร้อยยี่สิบเก้า บาทบวก สาม บาทและอันดับที่ห้า ซี พี โอ สี่สิบ บาทบวก สอง บาทนะครับนี่คือห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับในช่วง สิบห้านาฬิกากับอีก สิบห้า นาทีเอหุ้น เอ โอ ที ที่ลงไป สิบเอ็ด บาทเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามดูกันละกันเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับอีกหลายประเด็นที่เราจะตามต่อในวันนี้นะครับทั้งเรื่องที่กระทรวงคมนาคมวันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานการประชุมหัวหน้าศูนย์ราชการที่กระทรวงคมนาคมด้วยแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสายการบินนะครับที่ยังคงเป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะสดตรงไปที่ท่านนี้นะครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษของ Money Shot นะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
อขอเริ่มที่กระทรวงคมนาคมวันนี้ท่านนายกเดินทางไปเป็นประธานการประชุมหัวหน้าศูนย์ราชการที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอันนี้เป็นวาระปกติแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีไฮไลท์หลักอยู่ที่คมนาคมก็คือเรื่องของสายการบินไงพี่ยุทธก็เลยทำให้สปอตไลท์เนี่ยมันไปจับอยู่ที่กระทรวงคมนาคมค่อนข้างมากเลยกับเรื่องของมาตรการแก้ปัญหากรณีญี่ปุ่น
อืม ครับ กรณีที่ องค์การการบินของญี่ปุ่นได้ขอให้สายการบินของไทยสี่สายไม่ว่าจะเป็นการบินไทยการบินไทยสมายนกสกูตแล้วก็ไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์เนี่ยที่ทำการบินไปญี่ปุ่นขอให้งดเพิ่มเที่ยวบิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งดเพิ่มเที่ยวบินเปลี่ยนจุดบินเปิดจุดบินเพิ่มหรือจุดบินใหม่และเปลี่ยนขนาดเครื่องบินตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับปุ๋ย
ค่ะ ใช่ค่ะประเด็นนี้แหละค่ะเป็นประเด็นประเด็นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านพลอากาศเอกประจินจันตองเองก็ยอมรับว่ามันกำลังจะบานปลายเป็นปัญหาโดมิโน
อืม อืม
และถ้าหากว่าเป็นโดมิโนเนี่ยถือว่าตอนนี้โดมิโนเริ่มล้มแล้วเพราะอะไรคะมันเริ่มจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่ยุทธ
ครับ
แล้วมันก็มีสัญญาณมาแล้วนะคะว่าตอนนี้อย่างสิงคโปร์อย่างจีนนะคะเอ่อแล้วก็อีกเกาอีกประเทศนึงก็คือเกาหลีใต้เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่าอาจจะใช้มาตรการเดียวกันกับทางญี่ปุ่นแล้วนะคะอันนี้ก็เลยจะต้องเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆเลยสำหรับเรื่องของการแก้ปัญหาค่ะพี่ยุทธ
อืม อืม ครับ ครับแล้วแนวทางการจะแก้ไขปัญหาเนี่ยตอนนี้หารือกันไปแล้วเห็นบอกว่าจะมีการแถลงวันนี้ด้วยใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะตามกำหนดเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมนะคะจะให้ท่านโฆษกกระทรวงเนี่ยก็คือท่านวรเดช หาญประเสริฐเนี่ย
อืม
มาแถลงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแถลงเองนะคะและตอนนี้ก็กำลังแถลงข่าวอยู่ที่เราสืบเสาะมาได้เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการประสานความร่วมมือกันกับกระทรวงการต่างประเทศนะคะโดยที่จะมีการส่งตัวแทนจากกระทรวงคมนาคมนะคะกับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปคุยกับทางญี่ปุ่นเลยเพื่อชี้แจงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นโดยเร็วนะคะ
อืมอืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยแนวทางตอนนี้ที่ทางกระทรวงคมนาคมทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเขาก็ส่งแผนในเรื่องของการปรับปรุงไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ยให้กับทาง
อืม
ไอ ซี เอ โอ ก็รออยู่ว่าเขาจะโอเคกับแผนนี้หรือเปล่ากับอันที่สองก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าไปร่วมกับกระทรวงต่างประเทศที่จะเดินทางไปคุยกับทางญี่ปุ่นนะคะแล้วอันที่สามก็คือแผนเฉพาะเลยในเรื่องของการปฏิรูปกรมการบินพลเรือนของเรา
ครับ อืม
ปฏิรูปยังไงจะต้องแยกฝ่ายที่ดูแลสนามบินออกไปต่างหากจาก
ครับ อืม
ฝ่ายที่ดูแลเรื่องของการอนุญาตให้ใบให้ให้ให้สายการบินนะคะ
ครับ
แยกฝ่ายสนามบินกับฝ่ายสายการบินออกมาด้วยกันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันคุยกับทางสายการบินมาเนี่ย
อืม ครับ
ผู้บริหารบางสายบอกว่าจริงๆแล้วปัญหาหลักๆเลยเนี่ยเขามองกันว่าโอ้โหบ้านเราเนี่ยนะมีสายการบินที่ได้รับอนุญาตเนี่ยหกสิบกว่าสายการบินแต่มีคนดูแลกลุ่มเดียวประมาณไม่เยอะอะค่ะคนที่ดูแลเนี่ยสิบกว่าคน
อื ม ครับ
ที่เฉพาะตรงนี้เลยเนี่ยเขาก็เลยนี่เป็นหนึ่งในจุดที่เขามองว่ามันน่าจะต้องมีการปรับหรือเปล่า
อืมนะครับและแล้วทางผลกระทบต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งบริษัททัวร์ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเห็นว่าปุ๋ยไปตามมาด้วยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็ไปแยกเป็นเรื่องของสายการบินก่อนเอาสายการบินอย่างการบินไทยเนี่ยก็บอกแล้วว่าเอออาจจะมีผลกระทบนะ
ครับ
แล้วในส่วนของสายการบินอื่นๆล่ะคะอันนี้ก็คือไปสอบถามมาจากทางไทยสมายผู้บริหารคุณวรเนตรล่าพระบางเนี่ยนะคะเป็นผู้บริหารของสายการบินไทยสมายก็บอกว่าจริงๆแล้วไทยสมายไม่ได้บินเข้าญี่ปุ่นนะคะแต่ผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นข้างเคียงอย่างที่ว่าเป็นโดมิโนเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ทำให้ตอนนี้สายการบินต้องปรับตัว เตรียมรับการตรวจสอบที่เข้มงวดเลยของประเทศต่างๆที่อาจจะตามมา
อืม สิงคโปร์จีนเกาหลีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ตอนนี้ที่เริ่มส่งสัญญาณมาแล้วก็จะมีกลุ่มประเทศอย่างนี้แหละค่ะนะคะ
อืม ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ในส่วนของบริษัททัวร์บริษัทท่องเที่ยว
ครับ
ก็คุยกับทางแอตตานะคะท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอมาตรการในการแก้ปัญหาจากภาครัฐอยู่ ซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เครื่องบินก็บินเข้าไปไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
อาจจะต้องใช้วิธีการคืนเงินให้กับ
โอ้
ลูกค้าที่เขามาจองทัวร์เขาเตรียมจะไปสงกรานต์กันไงพี่ยุทธ
คือได้เงินคืนก็โอเคแต่มันก็เสียเสียความรู้สึกใช่ไหม
เสียความรู้สึกค่อนข้างมากเลย
ตั้งใจจะไปเที่ยวแล้วใช่ไหมอ๋อนะเอาละครับเดี๋ยวติดตามดูกันหลังจากที่ท่านแถลงเสร็จนะครับณขณะนี้เข้าใจว่าท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกำลังแถลงถึงความคืบหน้าและแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับปุ๋ยด่วนจีเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกระทรวงการคลังต่อซะหน่อยดีไหมครับเห็นว่า
ค่ะค่ะ
กำลังจะมีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจปีนี้กันใหม่แล้วครับปุ๋ย
ใช่ค่ะเห็นว่าในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะจะประเมินอีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนหน้าคือเดือนเมษายนเพราะว่าดูตัวเลขส่งออกที่มันติดลบมาสองเดือนติดนะคะขณะเดียวกันสัญญาณในประเทศเนี่ยมันก็ยังชะลอตัวทั้งการใช้จ่ายภาคเอกชนแล้วก็การส่งออกด้วยนะคะก็จะมีแรงหนุนด้านเดียวก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม อืม
ที่ยังคงขยายตัวได้ดีอยู่ก็จะประเมินกันใหม่ค่ะ
ครับคิดว่าประเมินใหม่เนี่ยจะจะมีการปรับตามแบงก์ชาติปรับตามศูนย์วิจัยกสิกรไทยปรับตาม เอ ดี บี หรือเปล่านะ
น่าน่าน่าจะต้องปรับลดลงนะคะเพราะว่าแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนไม่ทราบแต่ว่าในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านก็ประเมินบอกว่าตอนนี้เรายังคงมีมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งที่เป็นข่าวไปแล้วและยังไม่ได้เป็นข่าวซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นความหวังหนึ่งของรัฐบาลว่ามันอาจจะเป็นกลไกในการที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหรือว่า
ครับ อืม อืม
จี ดี พี ขยายตัวได้สูงกว่าที่เขามีการปรับเปลี่ยนกันใหม่
ได้ข่าวว่าจะมีการทุ่มงบไปที่กลุ่มรากหญ้าหรือเปล่าปุ๋ย
ใช่ค่ะก็จะทุ่มงบผ่านกองทุนหมู่บ้านนะคะจะเพิ่มงบเข้าไปอีกประมาณ
อืมอืม
สี่หมื่น ล้านบาทนะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะช่วยการจับจ่ายของประชาชนนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไปกระตุ้นโดยตรงให้ประชาชนใช้จ่ายเยอะๆเนี่ย
อืมอืมอืม
อันนี้อาจจะลำบากเพราะว่าหนี้ครัวเรือนของเราสูงค่ะพี่ยุทธ
ครับเอาละครับเดี๋ยวตามดูกันว่ากระทรวงการคลังจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่มีการประเมินใหม่ในปีนี้จะปรับลดลงไหมจะปรับลดลงเท่าไหร่เดี๋ยวตามดูนะครับเอาละครับไปปิดท้ายการด่วนจีที่เรื่อง
ค่ะ
สี่จี ซะหน่อยตกลงชัดเจนหรือยังว่าจะมีการเปิดประมูล สี่จี เมื่อไหร่ครับปุ๋ย
ค่ะก็สรุปแล้วนะคะเป็นประมูลปลายปีนี้นะคะมันจะมีสองคลื่นด้วยกันคือย่านความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยก็จะมีการประมูลได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนประมาณวันที่สิบเอ็ดนะคะส่วนอีกย่านความถี่หนึ่งก็คือเก้าร้อย
อืม
เมกะเฮิรตซ์ที่เขาจะมาทำเป็น สี่จี เนี่ยก็จะเปิดประมูล สิบห้า ธันวาคมสรุปแล้วคนไทยน่าจะได้ใช้ สี่จี ในช่วงต้นๆของปีหน้านะคะเขาก็เตรียมวงเงินสำหรับการจัดประมูลไว้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทส่วนไอ้เรื่องของราคาเริ่มต้นการประมูลเนี่ยกำลังหารืออยู่น่าจะชัดเจนประมาณเดือนมิถุนายนค่ะพี่ยุทธ
คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นี่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็คลื่นเก้าร้อยเนี่ยสิบห้าธันวาคม
สิบห้าธันวาใช่ค่ะ
อ่าก็คือก็คือเปิดประมูลประมาณปลายปีแล้วน่าจะได้ใช้จริงๆก็น่าจะเป็นปีหน้านะปุ๋ยนะ
ใช่ค่ะปีหน้าไตรมาสแรกนะคะ
นะติดตามกันนะครับ สี่จี เขาว่ากันว่าบรรดาผู้ที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจด้านนี้เตรียมเตรียมพร้อมกันอย่างคึกคักเลยนะครับสำหรับการเข้าร่วมประมูล
ใช่ค่ะ
สี่จี วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับปุ๋ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับผู้สื่อข่าวพิเศษนะครับประจำ Money Shot ละครับสามเรื่องครับ ท่านรัฐมนตรีคมนาคมกำลังแถลงนะครับเรื่องแนวทางในการแก้ไขหลังจากที่องค์กรการบินของญี่ปุ่นได้ขอให้สายการบินของไทยการบินไทยไทยสมายนกสกูตไทยแอร์เอเชียเนี่ยที่ทำการบินไปญี่ปุ่นขอให้งดเพิ่มเที่ยวบินเปลี่ยนจุดบินเปิดจุดบินเพิ่มหรือจุดบินใหม่แล้วก็เปลี่ยนขนาดเครื่องบินตั้งแต่เมษายนนี้ด้วยที่กังวลก็คือว่าจะกลายเป็นโดมิโนหรือเปล่ากระเทือนไปยังประเทศอื่นยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์เกาหลีแล้วก็จีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่กำลังจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่สองก็คือเรื่องของกระทรวงการคลังก็เตรียมประกาศตัวเลขประเมินเศรษฐกิจปีนี้สมัยเดี๋ยวติดตามดูว่าจะปรับลดลงมาแค่ไหนปรับลดลงมาเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของ สี่จี ชัดเจนนะครับสองคลื่นครับคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เปิดประมูล สิบเอ็ด พฤศจิกายนคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เปิดประมูล สิบห้า ธันวาคมนะครับ